ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแมปเดินทางกลับบ้านในสหรัฐโอไฮโอนะครับ ซึ่งทุกคนก็จะบอกว่าแบบเวลามันเดินทางกลับบ้านอ่ะ มันจะยากตรงไหนใช่ไหมครับ ก็คือมันยากตรงนี้ครับ เพราะว่ามันอยู่ในสหรัฐโอไฮโอไงครับ เพราะว่าทุกคนดูนี่ นี่ ดูท่าแล้วผมว่าน่าจะยากน่าดูเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย ระหว่างนี้ขอตั้งกล้องให้มันดีๆก่อน โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย ผมเล่นมาหลายด่านแล้วครับ เพราะว่าแบบด่านนี้มันยาว ทุกคนลองไปดูบทดิ เนี่ยมันมี1 2 3 4 5 5 บทเนี่ย แต่ก็คือแบบเราจะไม่ข้ามนะครับ เพราะว่าผมไม่มี Robux อยู่แล้ว และผมไม่อยากเติม เพราะผมไม่ใช่สายเติม ไม่ใช่สายเติมก็ไม่ต้องเติมครับ โอเคครับ โอเคครับ ตายครับ ยังไงก็ตาย เพราะว่าถ้าเรากลับขึ้นไปข้างบนมันจะแบบกลับขึ้นไปไม่ได้ เนี่ย ตรงนี้ลมพัดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ อะไร ผมพลาดตรงไหน ทำไม ผมเกือบจะถึงแล้วแท้ๆ โอเคครับ ตรงนี้ต้องกระโดด ต้องกระโดด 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 โอเคครับ ได้แล้ว ผ่านแล้วครับทุกคน ต่อไป อะไรอ่ะ โอเคครับ เรามีกุญแจแล้ว เราไปกันเถอะครับ โอ้ นี่มัน เขาถูพื้นเร็วขึ้นเพราะสารกัมมันตภาพรังสี ถูเร็วขึ้นแบบ กำลังจะพูดคำว่า The Flash ครับ ต้องหยิบมันเนี่ย โอเคครับ เราไปแล้ว โอเค ทุกคนห้ามโดนสารกัมมันตภาพรังสีนะ อะไรอะคาบิบาร่า คาบิบาร่า โอ้ my god โอเคครับ โอเคครับ เราไปกันดีกว่า เอื้อ เอื้อ โอ้ อย่าเหยียบฉัน อ่ะ เขาบอกว่าอย่าเหยียบแต่เราเหยียบใช่ไหม โอเคครับ โอเคครับ เราได้แล้ว ผ่านแล้ว ถือว่าสนุก ที่ ผมเห็นคนในเขาเล่นกันมาแล้ว น่าจะสนุกนะครับ โอเคครับ checkpoint ไปแต่ต่อไปเลย เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยโอ้ เมื่อกี้อะไรอะ Skibidi โอเคครับ เราต้องอ้อมหลังเขาไป ไปครับ อุ้ย เดินชิดกำแพงไว้ดีกว่า น่าจะดีที่สุดถ้าชิดกำแพง แต่นี้ไม่มีกำแพงก็ไปตรงกลาง ส่วนอันนี้ ไปตรงนี้ครับ เอาเงิน ไม่เอา ทำไมอ่ะ ต้องรอให้เปิด อะไรอ่ะ มีแสงออร่าจากข้างบน นี่ครับไป วะ ไป ต่อไปฮึบ Easy for me อ้าว ทำไมไม่เปิดอ่ะ ผมกดแล้วนั่นเนี่ย โอเคครับ เปิดแล้ว ต่อไป ไม่ก็ครับ แล้ว เรามาถึงด่านเลเซอร์ และจากนั้นปัญหาของ เราต้องไปเรื่อยๆครับ บทมันชอบแบบ มันชอบมีบทมาบังเนี่ยทุกคนเนี่ย ดูสิเนี่ย ไปเร็วครับ ต่อไป ไปทางนี้ครับ โอ้ย เนี่ยทุกคนใช้จิ๊บล็อกดีกว่า ไปครับ ผมเกลียดตาเลเซอร์ที่สุดเลย เลเซอร์ธรรมดายังดีนะ แต่นี้เลเซอร์ขยับได้ นี่ก็ตาย เพื่อนเบียดอะทุกคน แคบเกิน ไปได้ไหมใช้ชิปล็อก ใช้ชิปล็อกใช้ชิปล็อกใช้ชิปล็อก ใช้ชิปล็อก ใช้ชิปล็อก โอ๊ย เอาอีกแล้ว ชอบด่านเลเซอร์เลยเนี่ย ชิปล็อกไป โอ้ยมันโดนตรงไหนอ๋อโดนแค่นิดเดียวให้อภัยกันหน่อย ด่านนี้ดูเหมือนเขาจะไม่ให้อภัยด่านนี้ผมขอตัดตอน ทุกคนครับกว่าจะผ่านโอ้โห ด่านเลเซอร์ใช้เวลานานมากผมจะรีบ มันใช้เวลานานมากจริงๆนะครับ เนี่ย
คุณจะต้องเอาเรื่องสุขภาพที่เป็นอันดับหนึ่ง
กีบีดีบอมบอม กีบีดีบอมยิดตีดตีด แล้วผ่านดัสกีบีดีไปอย่าง ง่ายได้เขาปิดเราเปิด เขาเปิดเราปิด ไอ้ด่านเลเซอร์อีกแล้ว
คุณเร็วมากๆที่พี่นะครับตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องของการ
ด่านเลเซอร์โอ๊ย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 
เคยมีลองกิน
อะไรวะเนี่ย เลือดมันค่อยๆลดครับด่านนี้ หัวร้อน ความหัวร้อนของด่าน ทำให้หัวร้อน โอ๊ย อย่าให้ไฟมันขึ้น หัวมากครับ ต้องแบบรักษาอย่าให้ไฟมันขึ้นหัวแบบนี้ แบบนี้ถือว่าไม่ดีนะ เนี่ย มันจะตายครับถ้าไฟขึ้นหัว แต่อันนี้น่าจะเป็นความหัวร้อนของเรา
ได้2 ปีนะฮะจะกินแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ได้นะครับส่วนพี่เองเนี่ยพี่ชอบกินแบบ
โอ๊ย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  โอ๊ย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  โอ๊ยมาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน โอ๊ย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 เกือบถึงแล้ว
ราคาถูกมากๆ
ไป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  ไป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 
200 มิลลิลิตรแบบนี้เนี่ยอร่อยแน่นเนื้อติดใจแบบนี้เนี่ยนะครับ บาทนะครับ มีแบบแพ็ค6ขวดด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่
เป็นเขาวงกตสีแดง
แพ็คได้เลยนะฮะคุ้มจริงๆ
ขอ โอเคถึงแล้ว ผมว่าด่านนี้ไม่ค่อยยากแต่ด่านเลเซอร์เมื่อกี้ยากกว่า ด่านต่อไป อะไรอ่ะ มีรถด้วย โอ้ my god นี่คือ ซอมบี้ ซอมบี้บกซอมบี้บก เวียวข้ามถนนให้มองซ้ายมองขวาก่อนเดี๋ยวตาย มองซ้ายมองขวาโอเคข้ามได้ ลงไป อยู่ในนี้ โอเคครับ บาย โอ้ ถูกรถชนตาย หนึ่ง รหัสผ่านที่หนึ่งคือหนึ่งคือ มันดีเลยอะผมไม่ยอม ด่านนี้เลย ผ่านที่หนึ่งคือสอง สอง สอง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 เขาแอบก่อน สองสองรหัสผ่าน สองแล้วก็ สอง สองห้า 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 259 259 259 259 259 259 2599 โอ้ สาตอนแรก ตรงนี้ก่อน สองตอนแรกคือ2599 9
จะบอกพี่วิลลี่อย่างนี้คืออาร์ตอะ ขออนุญาตแวะมา ชาร์จแบตรถแวบเดียวก็คือลืมชาร์จ แล้วก็พอดีเนี่ย
9
ในแอป Electra แล้ว
9 9 5
มีให้ชาร์จตรงไหนบ้างเช็คได้ด้วยแบบเรียลไทม์นะ
แอบก่อน 9 5
ว่างหรือเปล่า
9 5
โอ้โหเจ๋งอะ
9 5 8 9 5 8
นะก็จะมี
ต่อไปก็
รถ EV คือมันสะดวก
ก่อนข้าม
พาพี่ไปดู
9
มันชาร์จยากไหมอ่ะ ง่ายมาก
โอ้
เข้าแอป Electra แล้วก็
ไปอีกแล้ว
โค้ดที่อยู่ตรงมุมขวา จากนั้นก็สแกน QR code ตรงนี้
ใส่
เราก็เอาหัวชาร์จไปเสียบชาร์จกับรถยนต์ได้เลย
2 ไปเร็ว
จากนั้นเข้าไปเลือกเปอร์เซ็นต์ที่เราต้องการจะชาร์จให้มันแจ้งเตือนเรา แค่นี้ก็กดปุ่มชาร์จได้เลย เดี๋ยวพอถึง
2 2 7 2 7
แจ้งเตือนผ่านแอปขึ้นมา
2 7
ชาร์จนานไหม
2 7 2 7
หรือเปล่าเอาเลยรีบๆเนี่ยเราก็
2 7
ชาร์จคือแบบนี้ แบบนี้ แต่ถ้าวันไหนอยากชิลๆชาร์จแบบสบายๆเชิญด้านนู้นเลย
2 7 2 7 3
พี่ก็มีเวลาไปซื้อกาแฟใช่ไหม เอาอะไร อเมริกาโน่เย็น
2 7 3 2 7 3
มาแล้วอาร์ต มาแล้วพี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ เสร็จนานแล้วพี่ แล้วจ่ายตังค์ยังไงอ่ะ จ่ายเรียบร้อยหมดแล้ว เอาพี่ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องเงินสดเลยพี่ คือเขาใช้ง่ายจะจ่ายแบบ QR code ธนาคาร
มานี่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  2 7
แค่ไหนก็จ่ายไปแค่นั้น แล้วทุกๆ10 บาทนะที่ชาร์จนะ จะได้1 Electra Point เอาไว้ให้เราเนี่ยสะสม
2 7 3 3 2 7 3 3 2 7 3 3 2 7 3 3
อะไรนะ เดี๋ยวพี่โหลดไว้ก่อน แอปชื่อ
2 7 3 3
สะดวกโหลด
2 7 3 3 2 7 3 3
ได้ทั้ง Android แอปก็ใช้งานง่ายพี่เข้าไปดูได้เลย
2 7 3 3
สถานีชาร์จให้เลือกเพียบ
2
มีในห้างมีใน
2 7
ร้านกาแฟ
2
มีให้เลือกกว่า 140 สถานีทั่วไทย เข้าถึงแบบ
7
ถ้าเกิดว่าพี่ลองใช้ดูแล้วพี่งงพี่โทร
3
เอาอย่างนี้ ถ้าพี่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะ พี่เข้าไปสอบถาม
3
ที่ Line @ElectraEV หรือ Facebook Page นะครับ Electra EV Society ครับเขามีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามพี่ตลอด 24 ชั่วโมงเลย โอ้โห แล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะมีสถานี
หรือว่า7
ตัวเองเป็นของพี่เอง เอาแบบว่าไปติดตั้งสถานีชาร์จที่สาธารณะ
2
ทำยังไง ถ้าพี่ต้องการทำสถานีหรือว่าติดตั้งเครื่องชาร์จนะ ก็ลองไลน์ไปสอบถามได้เลยครับ
ไม่ใช่2 7 2 3หรอ
Black NEV โอ้ยสุดยอด เรื่องไฟฟ้าเนี่ยต้องมั่นใจกฟผ.เขาเลยนะ
ผมน่าจะทำผิดมั้ง
แล้วถ้าเรื่อง
แต่ไม่เป็นไร
ชาร์จนะ แนะนำเลย
อันนี้คืออะไรเนี่ย
By EGAT อันนี้เขาดีจริง เอาเป็นว่าของดีๆทั้งนั้นวันนี้ว่าแต่ว่า
โอ้ หน้าคนร้องไห้
ไปเลยไหม ไปเลยไปเลย ไปอันนี้เดี๋ยวพี่หิ้วกาแฟ
หน้าใครไม่รู้ร้องไห้
คุณครับพี่
จานต่อไป เดินมายาวๆเลย เดินมายาวๆเลย เคลียร์ เคบทต่อไป ใครอ่ะ อุ๊ย ผมไม่ได้ทำร้ายครับ อะไรเนี่ย เราทำร้ายเขาตอนไหนอ่ะ อะไรอ่ะ ดอกไม้มีพิษ อะไรอ่ะ ต้นไม้ตก แอปเปิลตกใส่หัว แอปเปิลตกใส่หัวอีก แอปเปิล ตกใส่หัวนี่ไหม โม แกจะตกอะไรขนาดนั้นน่ะ มาตรงนี้ตามเพื่อนไป โอเค นี่ คุณพยายามที่จะขโมย เพื่อนบ้านที่ใจดีรถถังของคุณไมเคิลได้รับ ชีวิตในคุก โอ้ยคุณทำลายต้นไม้ โอ้ ทำลายต้นไม้ก็ตาย อุ้ยสัตว์ป่า อย่านะ ไปแล้วทุกคนพยายาม อย่าไป รู้ละ ความยากของแบบนี้ โอไฮโอมาก อย่าไปตรงนั้นนะ แอปเปิลตกใส่หัวตาย ไม่นะ ฉันเริ่ม เหมือนไม่คิดชีวิตแล้วนะ แอปเปิลจะตกใส่หัวตายอะไรขนาดนั้น คาบิบาร่าก็มา ตรงนี้อย่าไปเดี๋ยวแอปเปิล ตกใส่หัวตาย โอ้ย ถูกล้อมสังหาร เพื่อทำอันตรายต่อยุง ผมไม่ได้มีจิตทำ อันตรายต่อยุงเลย เพื่อนอยากโดนคาบิบาร่า คาบิบาร่าฉันตาย โอ้ย เพื่อนบ้านที่ใจดีอีก โอเคครับ งั้นเราวันนี้เราก็ขอพอไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนจะตายแล้วเนี่ย ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าแบบ มันจะตายละ มันแบบ น่าจะยากมากอะทุกคน งั้นเดี๋ยวแบบคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ โอเคครับ งั้นบ๊ายบายครับ สวัสดีครับนั่นนะจุ๊บจุ๊บ